สาเหตุทำไมถึงเป็นเบาหวานทำไมถึงเป็นไขมันพอกตับ มันเกิดจากอะไรส่วนมาก 100% เลยก็คือเรื่องของการกินอาหารนั่นเองนะคะ เช็คตัวเองว่ากินอะไรหวานๆแป้งน้ำตาลเยอะไหมนะคะ หรือว่ากินผลไม้หวานเยอะไหมส่วนมากก็กินหวานอะเขาไม่ได้ลดหวานเลยนะคะ กินของหวานกินของทอดกินของมันเนี่ยมันก็ต้องลดอะค่ะ ถ้ามันไม่ลดเนี่ยก็คือน้ำตาลอะน้ำตาลจากชานมชาเขียวน้ำอัดลมเนาะนมวัวนะเบเกอรี่ขนมปัง ช็อกโกแลตแป้ง น้ำตาลเค้กอะไรอย่างต่างๆอ่ะกินข้าวเยอะอย่างเงี้ยค่ะข้าวก็เป็นแป้งไงแป้งกินข้าวเยอะมากเลยกินทีแบบ2-3จานอย่างเงี้ยกินเยอะกินหมูกินหมูกระทะกินบุฟเฟ่กินสปะคือของพวกนี้ค่ะมันเกิดจากอาหาร ดังนั้นข้อแรกก็คือพี่ต้องลดอาหารแต่ไม่ได้ให้อดนะคะก็คือเปลี่ยนไปกินแบบผักบ้างนะคะกินผักเยอะๆหรือว่ากินอาหารให้น้อยลงนะคะเพื่ออะไรเพื่อให้ร่างกายอะค่ะมันใช้พลังงานหรือของเสียเก่าๆที่มันสะสมอยู่ในเส้นเลือดของเรานะคะ เช่นพวกไขมันน้ำตาลที่มันอุดอยู่ในตัวของเราเนี่ยให้มันละลายออก ถ้าสมมุติพี่ยังกินอยู่มันก็สะสมเข้าไปเข้าไปใหม่อะค่ะ ถ้าพี่ไม่กินเนี่ยมันจะดึงเอาของเก่าๆที่อยู่ในตัวของเรา ไขมันที่ตามเนื้อตามตัวเนี่ยมันจะถูกสลายออก อะไรก็ตามอ่ะถ้าเรากินเข้าไปอ่ะมันจะพอกตามตัวก่อน มันออกตามตัวก่อน พอพอกตามตัวแน่นปุ๊บตัวบวมตัวเต่งแล้วเนี่ย มันก็ไม่รู้จะไปพอกที่ไหน มันก็พอกภายในของเราไง มันก็เลยไปพอกตับนะพอกไตพอกอะไรแล้วแต่นะคะ พอพอกที่ตับเยอะเข้าอ่ะ ตับมันมีหน้าที่ขับของเสียนะคะ ขับพวกน้ำตาลพวกไขมัน มันขับได้น้อย มันก็เลยมีสภาวะเกิดไขมันพอกตับขึ้นมานะคะ เป็นเบาหวานขึ้นมา แล้วยิ่งเรากินยาเยอะค่ะ ก็ลงไตอีกเนี่ยเนาะ ดังนั้นถามว่าวิธีการแก้ปัญหาง่ายๆ ก็คือปรับเรื่องอาหารอย่างเดียว แล้วก็ถ่ายพิษนะคะ ถ่ายพิษทำให้เลือดมันเย็นขึ้นนะคะ ถ้าทั่วไปก็กินใบเตยใบยะนางรางจืดเสริมเข้าไปก็ได้นะคะ เพื่อขับปัสสาวะออกนะคะ ขับของเสียออก